เมื่อกี้บอกว่าปรับโหมดเนาะแล้วแบบว่าแฟนๆคาดหวังว่ามันยังคงเป็นแบบว่า My Apo Dragon วันวันอยู่
ก็ก็ยังคงเป็น My Pro อยู่ครับ
รักกันวันวันเหมือนเดิมไหม
ก็ต้องรอดูแต่รับรองว่า มันมันเจ๋งกว่าในพล็อตแรกแน่นอน อันนี้เป็นเป็นพล็อตที่เข้าใจง่าย และเป็นในยุคแฟชั่นที่เข้าใจง่าย และเชื่อว่าพอมีสินค้าไทยในกลุ่ม เอส เอ็ม อี เนี่ย ที่หลายคนอาจจะยังรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันไม่เคยรู้จักสิ่งนี้ แล้วพอได้เข้ามาอยู่ในเรื่องเนี้ย เชื่อว่า พอมาอยู่กับ My Pro มันจะ เข้าใจง่ายมากขึ้น จะดื่มทุกวันเลย
ความคืบหน้าในส่วน ต่างๆเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้อยู่ช่วง pre-production ครับ ก็กำลังคุยบทแล้วก็วางวางตัวกันอยู่ แล้วก็วาง period วาง timeline ว่าว่าจะถ่ายกันช่วงช่วงไหนเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับ
เตรียมตัวด้านใดบ้างกับเรื่องนี้
ก็บทเรื่องนี้จะเป็นบทที่ดูฉลาดมากขึ้น
นี่ spoil แล้วนะ
ต้องต้องต้องรอดูว่ามันจะเป็นบทยังไง เพราะแค่พอฟังแล้วเฮ้ย โหยเราดูดีมีความรู้อะ เรื่องแรกเลย
หมายถึงว่า ใช่ไหมที่มีความ
หมายถึงเราที่มีความรู้ อ่า ส่วนหลาย ๆ คนไม่ว่าจะเป็นพี่มายหรือใครก็ตามก็จะถูก ปรับบทออกไปว่า เฮ้ย โอเค เขาจะมี character แบบนี้เพิ่มขึ้น ต้องรอดูว่าเป็นยังไงครับ รับรองว่ามันเจ๋งแน่นอน
แต่เส้นเรื่องในความรักก็ยังจะเข้มข้นอยู่ใช่ไหม
เฮ้ย มีทุกเรื่องมันต้องมีความรักอยู่แล้ว
เออ
ครับ ก็ตามฉบับ Be On Cloud ก็ต้องเต็มที่
เราจะมีแบบเห็นอะไรแปลกใหม่ไหมเพราะว่าจริงๆ Be On Cloud ก็จะมีความแปลกใหม่ให้เราได้ตื่นเต้นตลอดอยู่แล้ว
มีมีมีก็ ก็ส่วนใหญ่จะมีกับตัวพี่ไมค์แหละ ที่โอเค ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาวันนี้เขาจะกลับมาใน ในรูปแบบ ที่แบบว่า น่าสนใจมากขึ้น เจ๋งขึ้น ทุกคนต้องฝากก็ก็ฝากติดตามพี่ไมค์ด้วย ตอนนี้เขาก็ตามอายุอานาม เจ็บเข่าไปผ่าเข่าหน่อย
ไม่แต่เราก็ล้มมาเหมือนกันนะ
เราล้มแต่เรายังไม่ถึงขั้นผ่าไง เพราะด้วยอายุเราเรายังโอเค
อ๋อ
เรายังไหวเรายังลุกมาได้แต่พี่ไมค์ก็แบบ
เอออ๋อเพราะเป็นน้องอืมเพราะเป็นน้องโปสามขวบอยู่
ไม่ได้ ใช่ น้องโปสามขวบ เฮ้ยดีแต่มีแต่มีน้องเนยคอยรับไว้
เออเออ
อัปเดตถึงพี่ไมค์หน่อยค่ะว่าต้องแบบไปผ่าเรามีการพูดคุยหรือยังไงกันบ้าง
ก็ก็มีไลน์คุยกัน มีเทคคุยกัน แล้วบอกว่าแบบเออโชคโชคดีนะ แล้วเขาก็ทำหน้ายิ้มมาก็แบบขอบคุณครับ อืมก็ ครับน่ารักเหมือนเดิม ยังเอ่อยังดีอยู่ still alive <laughs> พี่ไมค์นะ
ก็หายหน้ากันไปสองเดือนแล้วแฟนๆจะคิดถึง
ใช่ คิดถึงแน่นอนเชื่อว่าทุกคนคิดถึงแน่นอน ก็เดี๋ยวเขากลับมาในเวอร์ชันที่ดีขึ้นไม่ว่าเขาจะผ่านอะไรมา ก็อย่างก็อย่างที่บอก เขาจะกลับมาเท่ขึ้น เจ๋งขึ้น มั่นคงขึ้น
กลับไป moment Dior เลยค่ะ ตอนนี้มันกลายเป็นความ
ครับ
mass อีกแล้วค่ะ
ครับ
การเดินลุยเข้างานตอนนี้สื่อต่างประเทศก็ลงอะไรอย่างเงี้ยจับตาเป็นยังไง
ครับ จริงก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับ ขอบคุณแฟนๆขอบคุณพี่ๆสื่อที่แบบให้ให้การสนใจพอดี เอ่อณวันนั้นคนดังเขาไปเยอะไงไม่ว่าจะเป็นจีซูอัญญาเทเลอร์จอยหรือใครก็ตามเงี้ยแล้วก็รถมันเลยติดมากแล้วพอติดเสร็จปั๊บโอ้คงไม่ทันละแล้วเข้าไปเราคง ไม่ได้ทำอะไรเลย คงต้องเดินเข้าไปนั่งเดี๋ยวหาที่นั่งไม่เจออีกเราก็เลยต้องต้องรีบเดิน พอเดินเสร็จปั๊บเราแค่ท่องกับตัวเองว่าเท่นะเราต้องเท่นะเราต้องเท่นะต้องเท่ทั้งที่ตอนนั้นจริง ๆ คืออยากเข้าห้องน้ำมาก ตื่นเต้นไงตื่นเต้นเดิน
ภาพที่มันออกมาก็เท่จริง
<laughs> ก็ไม่แสงแสงเขาดี แต่กล้องเขาแบบหันมาพอดีอ่ะ
ๆแต่ moment ประทับใจคือเดินออกมากับแฟนๆนี่แบบว่าตากล้องสุดกรีดก็เก็บภาพเต็มกันไปหมดเราเก็บทุกกล้องเหมือนกัน
ใช่ ใช่ ใช่เราเราเราก็ถ่ายก็เราก็ถ่ายไว้คือเราไม่ได้เจอกันนานมาก แล้วโบไม่ได้ไปโชว์ Dior มานานมาก ครั้งนี้เป็นการ อีกครั้งหนึ่งที่ที่เป็นที่ก็ไม่ได้ไปนานเลยแล้วได้เจอแฟนๆก็ดีใจที่แฟนๆทุกคนยังแบบยังเฝ้ารอให้ให้ให้การตอบรับ support กำลังใจอย่างเงี้ยน่ารักมาก ก็ชื่นใจถ่ายรูปเก็บมานี่เพิ่งลงไปใน ไอ จี และที่มีใน ไอ จี อีกอันหนึ่งก็คือแบบได้เจออัญญาเทเลอร์จอย มองอย่างเงี้ย ความสุขมันจะออกจากรูขุมขนเลยครับแบบ
ยังฟินอยู่ทุกวันนี้
ยังฟินอยู่ทุกวันนี้ ดูกี่ครั้งก็ยังรู้สึกดี เป็น moment ดีๆ ร่วมกับการดูแฟนๆด้วยที่แบบ อืมเขายังน่ารัก
อินนี่เพราะว่าแบบเวลาเราทำอะไรแล้วมัน mass ตลอด
อ๋อไม่หรอกครับ จริงจริงๆก็จริงๆก็ต้องขอบขอบคุณพี่ๆสื่อแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทั่วโลกที่ ให้การ support แล้วก็แบบแชร์กันมาอย่างเงี้ยครับ
หลายคนก็เชียร์แบบอยากให้ร่วมงานกับหลายๆคนเหมือนเดิม
อยากอยากเหมือนกันอยากเหมือนกัน ก็เร็วๆนี้ก็จะมีร่วมงานกับ นักแสดงหลายคนเลย ที่สำคัญกับน้องเนย
พูดถึงโปรเจกต์กับน้องเนยหน่อยค่ะแบบว่าเอาแล้วก็ ว่าของ
ทวิตล่าสุดที่โพสต์มันมีเอ่อถ่ายคลิปที่บอกว่า see you soon
อ่า
See you soon
จะกลับไปอีก
หมายถึงปารีสเหรอครับ
ใช่ไป
ก็ก็มีแน่นอน แต่กลับไปในแบบไหนหรือยังไงก็ต้องรอดู
ยิ่งใหญ่
ไม่แน่ใจ
ยังไม่ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่สุดตอนนี้คือกระทรวงพาณิชย์แล้วก็ชาย
โอเคไปถึงโปรเจกต์ค่ะแบบว่าปล่อยคลิปมาเรื่อยๆแล้วกระแสก็ดีแฟนตามรอยเนาะไม่ใช่แค่กรุงเทพแล้วไปต่างจังหวัดด้วยมันวางแผนโปรเจกต์นี้ยังไง
อืม ก็เป็นการวางแผนโปรเจกต์ว่า ในในมุม hidden ต่างๆ ที่คนอาจจะไม่เคยเห็นหรือเขาอาจจะรู้ได้ไม่ครบว่า เอ้ย ในที่แบบนี้ในเขตพระนครมันมีความสวยงามแบบนี้ แล้วเราก็ไปอยุธยาไปที่นั่นไปที่นี่ เพื่อที่จะบอกว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วอ่ะไอ้ที่ที่ไปกันประจำอ่ะมันยังมีในมุมนี้อยู่นะ มันยังมีในมุมนี้อยู่นะ แล้วเราก็ไป hint ว่านี่สุขทันทีสุขทันที ไม่ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนบนในในประเทศไทยทำท่าสุขทันที แล้วก็แชร์กันลงมา hashtag TATX Apo X Butter Bear แล้วก็แชร์กันมา จะได้มาเจอกันใน Special Event ครับ
ก็เดี๋ยวจะมีแถลงกับน้องด้วย
ใช่เดี๋ยวมีด้วยแล้วก็มี
มี power มีงาน
มี King Power ด้วยกันด้วย ต้องรอติดตามว่าจะออกเป็นยังไง
แต่ว่าทำงานน้องเข้าขาแล้วไปแกล้งเขาจนเข้าขาแล้ว
ตอนนี้คุยกับคนไม่รู้เรื่องแล้ว คุยคุยได้คุยได้แต่กับเนยเนยเป็นไงเออบอกดีดีดี โปโปชอบไปแกล้งเนยไงจนเนยแบบทำเงี้ย ไอจะขยี้อยู่ให้แหลก
จริงแฟนๆประทับใจแบบว่าโพสแบบพีทน้องเนยดูแลน้องเนยดีมากเลยแต่ละที่ที่ไปแบบ
จริงจริงๆแล้วเขาดูแลโป <laughs> ก็ก็มันก็จะมีคลิปที่เป็นแบบว่าเอ่อโปพาน้องเนยขึ้นบันไดใช่ไหมเขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะน้องเนยพาโปขึ้นบันไดแทนนะ
โปซับไป
เออว่า เกือบล้มหลายรอบดีน้องเนยแบบพี่โป
เดินล้มหลายรอบคือหมายถึงอาโป
เกือบล้มหลายรอบใช่
สะดุดอาการ
พาเนยเดินไง แล้วเนยก็แบบเราดูฐานเนยไม่ใช่หรอก
character วางไว้แบบเป็นเด็กเท่ากันเลยนะคะ
อายุเท่ากันเราเราชวนกันซน
เรียกได้ว่าแบบ happy เลยเนอะทำงานกับน้องเนย
happy มากเขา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 เป็นคนที่น่ารักมากอ่ะ ก็คิดว่า เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่มีความสุขในชีวิตอ่ะก็ไม่แปลกใจที่หลายคนก็รักเขาใช่
ใครๆก็ตกหลุมรักเขา มาถามหน่อยดูทำไมช่วงนี้ดูคุณดู lean จังเลย
เฮ้ยเพื่อบทเรื่องนี้ไง
อ๋อ
เราต้องเปลี่ยน character ไปเรื่อย
อ่าฮะปรับลงไปกี่โลคะ
ๆตอนนี้เหรอครับตอนนี้ก็ขึ้นขึ้นลงลงเพราะว่าก็พยายามลดของหวานอยู่แต่โปคู่ของหวานไงงั้นก็ตัดใจไม่ได้
อ่าฮะ
ทุกมื้อก็ต้องกิน
นี่เราอยากได้แบบอยากได้ออกแบบ วางแผนหรือว่าอยากจะให้รูปร่างออกมาเป็นประมาณไหน
เดี๋ยวได้ firm ขึ้น
แปลว่าจะแบบมีการโชว์อะไรอย่างเงี้ยหรือปะ
โหยมันแน่นอนอยู่แล้วโถเอ้ยเล่นมาทั้งทีมันก็ต้องแบบสวัสดีครับสวัสดีครับห้องน้ำไปไหนครับห้องน้ำ
เออ แบบห้องน้ำไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ห้องน้ำมันนู้นครับ
นี่แสดงว่าแบบกะว่าเน้น body ช่วงบนเพื่อให้แบบ firm สุดๆเลย
ต้องดูก่อนว่าตอนตอนนั้นช่วงช่วงไหนได้จะได้ที่สุดบางทีอาจจะเกร็งกล้ามก้น
เออ หรือว่าแบบเราอยากจะได้แบบแขนขาหรือว่าเราจะแบบ six pack มาเลยอะไรเงี้ย
โอ้ ต้องรอดูว่าเรื่องชายจะเป็นยังไงบ้าง
อืม เรียกได้ว่าแบบยังไงนะโชว์ทั้งเรื่องเหรอแบบว่า
โหยเราก็มันต้องมัน
ร้อยเปอร์เซ็นต์ของเรื่องโปรจะโชว์กี่เรื่อง
มันต้องเก็บไปบ้าง
อ้าวอ๋อ
อืมให้พี่มายเขาได้โชว์ความความเท่ของเขาบ้าง
อ๋อแล้วงี้ก็แปลว่าคุณก็จะเตรียมฟิตกับพี่ไมค์พร้อมๆกันเลย
ใช่ใช่ใช่แล้วช่วงนี้เขาเลยแอบไปผ่าเขาก่อนเพื่อกลับมาได้ฟิตมาพร้อมๆกัน
เรียกได้ว่าถ้าเสร็จกลับมาคราวนี้แบบน่าจะเริ่ม run project ได้อย่างเป็นทางการเลยใช่ป่ะคะ
ใช่ครับใช่ใช่จะเริ่มรันและต้นต้นปีหน้า เราก็ได้ดูสิ้นปีแน่นอน
เรียกได้ว่าแฟนๆอดใจรออีกนิดนึงเนาะเนาะ
ใช่แต่ว่ากลางปีโปมีโปรเจกต์
อืม
เป็นเป็นโปรเจกต์หนังที่แอบซุ่มไปถ่ายมาตอนที่บอกว่ามีหนวดแล้วลืมซื้อที่โกนหนวด
อ่า เรียกได้ว่าก็คือกลางปีปีหน้าคืออโปจะแบบว่ายิงยาว
นั่นแหละ ยิงยาวเลย
งั้นก่อนที่ไปถึงปีหน้าปลายปีนี้เบียมเขาจะมีอะไรไหม
ปลายปีนี้อ่ะที่ใกล้ที่สุดก็คือ นี่เลย เขาดาว เขาดาวร่วมกันสิ้นปี แต่ก่อนหน้าที่ถึงเขาดาวเนี่ยโปก็จะมีงานงานหนึ่งที่ต่างประเทศต้องรอดูว่างานนั้นจะเป็นยังไงคืออะไรต้องรอติดตามนะ
เรียกได้ว่าให้แฟนๆเราติดตามได้เลยเนาะค่ะ
ครับ
โอเคงั้นให้โปรฝากงานเอ่อทางงานวันนี้แล้วก็ชายด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็นี่เลยฝากเอ่อ Intercommerce Live Expo สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งก็จะจบแล้วครับผมทีเนี้ยเอ่อเป็นของกระทรวงพาณิชย์ และที่สำคัญคือร่วมกับซีรีส์เรื่อง Shine ด้วย ว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็น เอส เอ็ม อี ในกลุ่มย่อยเนี่ย จะมีอะไรบ้างที่อยู่ในหนังเรื่องนี้ แล้วก็ตอนนี้ก็ เต็มที่ครับ ใครมีอะไรดี หรือว่าใครอยากโชว์อะไรในในกลุ่มผู้ค้าย่อยเนี่ย สามารถโชว์แล้วก็บอกต่อกันได้ ให้คนมาซื้อเยอะจะได้แบบเป็นการเติบโตของประเทศไทยมากขึ้น
ตัวอีกนิดนึงค่ะบอกว่าเพิ่งได้แมนสรวงเพิ่งได้รางวัลกำกับศิลป์สุพรรณหงส์แสดงความดีใจหน่อย้
โอ
กำกับศิลป์ยอดเยี่ยม
กำกับ ยอดเยี่ยม กำกับและงานศิลป์
กำกับศิลป์
กำกับศิลป์
กำกับงานศิลป์
โอเค โอเค ก็ โอ้กำกับศิลป์ยอดเยี่ยมของแมนสรวงสุพรรณหงส์ก็ดีใจมากๆครับที่ ที่ทีมงานเขาได้รางวัลเนี้ยเพราะว่าเขาก็ตั้งใจมาก โดยเฉพาะพี่นักรบเนี่ย คือพี่นักรบเป็นเป็นเป็น artist collage ที่โปชอบมานานแล้ว แล้วก็ดีใจมากที่วันนี้ได้ร่วมงานกัน แล้ววันนี้มันเขามีรางวัลที่การันตีว่า เออ งานเขาเจ๋งจริง ๆ ด้วย แล้วก็ดีใจกับทุกๆฝ่าย ก็ขอบคุณ ทุกๆ คนทุก ๆ ฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับกับสุพรรณหงส์หรือแม้แต่แฟนๆที่ support หนังเรื่องแมนสรวงมาตลอด ขอบคุณมากๆครับ
อาโปขออีกนิดนึงค่ะโปรเจกต์อื่นๆในค่ายที่อาโปมีส่วนร่วมตอนนี้ยังไม่ถึงแล้วค่ะ
ก็เป็นเอ่อซีรีส์ Girl Love ที่จะไปช่วยในแง่ของบทด้วย แล้วก็ในใน acting บ้าง ครับ ก็ต้องรอติดตามว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าน้องๆเขาหรือแม้แต่พี่กระแตหรือพี่โยเกิร์ตเขาก็มีบุคลิกที่น่าสนใจอยู่แล้ว เชื่อว่าต้องเป็นที่รักของทุกคนแน่ๆ ครับ
ได้เป็น directing photo shoot ให้กับคอมมินิด้วย
อ๋อใช่
บทบาท
มี photoshoot เฮ้ย ตามตามเยอะเหมือนกันนะ โอเค <laughs> ก็ photoshoot ครับ อันนั้นดีใจที่มีโอกาสได้เป็นผู้กำกับภาพครั้งแรก อืม เป็นสิ่งที่โปแบบว่า โอ้วิ่งหนีมาทั้งชีวิตเลยว่าแบบโอ้คนถ่ายรูปเยอะแล้วอะผมไม่อยากแบบถ่ายภาพ แต่พอวันหนึ่งโอเค มันมันบังเอิญว่าโปไม่มีวิชาเรียน ตอนนั้นมันเหมือนมันขาดหนึ่งตัวโปเลยไปลงเรียนถ่ายภาพ ก็เลยเนี่ยก็เลยได้ใช้ skill นั้นงานนี้ว่าโอเค ในมุมภาพของโป ในมุมการกำกับการสื่อสารอารมณ์เนี่ยจะเป็นยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับ ในการประมูลครั้งนี้ ในวันที่ สิบสอง ตุลาครับผมในงาน โฟร์ Minutes ครับผม <laughs> ครับผม